สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนชนินาถ พรหมแก้ว เลขที่ 7 ค่ะ สถานประกอบการที่ดิฉันได้ไปฝึกวิชาชีพคือ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงค่ะ ระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมา ดิฉันได้ไปฝึกวิชาชีพที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานการบริหารงานของรัฐ มีหน้าที่พัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬา การศึกษาด้านกีฬา และราชการอื่นที่กฎหมายกำหนด หน้าที่ที่ดิฉันได้รับมอบหมายคือ ฝ่ายทั่วไปค่ะ ฝ่ายทั่วไปคือทำงานเอกสารได้ทุกด้าน เช่น พิมพ์เอกสาร ถ่ายเอกสาร หรืออาจจะเป็นรับพัสดุของสำนักงาน ออกบูธงานต่างๆ หรืออาจจะเป็นการลงพื้นที่สำรวจค่ะ เอกสารราชการมีหลายหัวข้อนะคะ มีหลายรูปแบบ ดิฉันได้นำวิชาภาษาไทยเชิงวิชาชีพได้นำมาบูรณาการในการฝึกงานครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าคุณครูได้สอนในเรื่องของการพิมพ์เอกสารต่างๆไว้นะคะ เช่นการใช้ตราครุฑต่างๆค่ะ ดิฉันก็เลยนำมาบูรณาการในการฝึกวิชาชีพครั้งนี้ค่ะ เอกสารจะถูกจัดส่งมาจากสารบรรณที่ศาลากลางนะคะ การพิมพ์เอกสารราชการไม่ใช่เรื่องง่าย ตราครุฑภาษาในการใช้เรียนผู้ถูกเขียนถึงเนี่ยต้องให้ถูกต้องค่ะ และบางครั้งอาจจะต้องมีเลขหนังสือจากธุรการที่ต้องประทับตรายางลงไปก่อนที่จะส่งเอกสารได้ค่ะ เอกสารที่ออกหนังสือออกเลขเสร็จแล้วนะคะ ก็จะส่งไปที่สำนักงานต่างๆ ไปรษณีย์หรือที่อื่นๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ถ่ายเอกสาร แล้วก็มีการหาข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวในหัวข้อต่างๆค่ะ ที่ที่ดิฉันได้ทำนะคะ คือประวัติของโฮมสเตย์ค่ะ หรืออาจจะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงค่ะ บางครั้งพี่ก็อาจจะให้มีการจัดทริปขึ้นมาบางทริปนะคะ ช่วยกันทำช่วยกันคิดค่ะ หรืออาจจะเป็นการเข้าร่วมชาหรือ Amazing Thailand Safety and Health Administration ค่ะ หรืออาจจะเป็นชา plus ค่ะที่ร้านอาหาร โรงแรม ร้านของที่ระลึก ห้างสรรพสินค้าต่างๆ เนี่ย จะต้องผ่านมาตรฐานชาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดให้บริการได้ค่ะ ตอนที่ฝึกวิชาชีพนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสไปลงพื้นที่ค่ะที่อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอตะโหมดค่ะ แล้วก็อำเภอกงหรา ก่อนอื่นนะคะ เขาได้พาไปเที่ยวที่ควนนกเต้นค่ะ เพื่อไปชมหมอกยามเช้านะคะ แล้วก็ได้ทานอาหารเช้าที่นั่นค่ะ ทั้งทริปนี้นะคะ ฟรีหมดเลยค่ะ เป็นโครงการของสำนักงานนะคะ ที่จัดขึ้นมาเพื่อ เพื่อ สำรวจเส้นทางในการที่รับนักท่องเที่ยวในอนาคตข้างหน้าค่ะ หลังจากที่ไปควนนกเต้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เดินทางไปที่ ศูนย์การเรียนรู้ที่ตะหมุนนั่นเองค่ะ ที่ได้นำเห็ดแครงนะคะ มาประกอบอาหารนะคะ แล้วก็เห็ดแครงที่นั่นเนี่ย สดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเยอะมากด้วยค่ะ ชาวบ้านก็เลยนำมาทำอาหารนะคะ คือคั่วกลิ้งเห็ดแครงค่ะ แล้วก็ยังมี แกงน้ำเคยนะคะ บ้านเราภาษาเรียกบ้านเราเรียกว่าแกงน้ำเคยหรือว่าแกงไตปลานั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดแครงไปด้วยค่ะ แล้วก็ที่นั่นนะคะ ยังมีการตั้งเต็นท์ได้อีกด้วยค่ะ หากนำเต็นท์ไปเองเนี่ยราคาจะอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่หากไม่มีเต็นท์นะคะ ไปเช่าเต็นท์ที่นั่น ราคาก็จะอีกแบบหนึ่งค่ะ เมื่อไปชมธรรมชาติแล้วก็อาหารที่ทำมาจากเห็ดแครงเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เดินทางไปพักผ่อนค่ะ ไปดื่มกาแฟที่โรงคั่วสวนป่านั่นเองนะคะ ที่นั่นนะคะ ได้มีบริการให้ ลูกค้าได้คั่วกาแฟเอง แล้วก็เลือกรสชาติกาแฟเองได้ด้วยค่ะ กิจกรรมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นสายดริปกาแฟนั่นเองค่ะ หลังจากที่ไปพักดื่มกาแฟตาสว่างแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเดินทางไปที่ อำเภอศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ ที่อำเภอศรีนครินทร์นะคะ ก็จะมีการ ทำเสื้อมัดย้อมนั่นเองค่ะ ที่ที่เราได้ไปทำเสื้อมัดย้อมกันก็คือไร่เคียงตะวันอำเภอศรีนครินทร์ค่ะ ที่นั่นนะคะมีสวนมังคุดเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนใบมังคุดนะคะ เมื่อมันหล่นลงมาแล้วใช่ไหมคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ค่ะ ก็คือการนำไปต้มนะคะ กับน้ำร้อนค่ะ แล้วก็นำเสื้อมัดย้อมเนี่ย ไปทำเป็นลายนะคะ อาจจะใช้ไม้จิ้มฟัน ไม้เสียบลูกชิ้น หรืออาจจะเป็นลูกแก้วนะคะ แล้วก็เอามามัดค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปต้มที่ใบมังคุดนะคะ ที่ต้มไว้ค่ะ เป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปแช่ในน้ำต่างๆนะคะ ที่ดิฉันได้ไปทำก็คือดิฉันแช่ในน้ำสนิมนั่นเองค่ะ สีมันจะออกสีสนิมสนิมสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยน้ำมังคุดน้ำต้มใบมังคุดเนี่ยก็จะลดจางลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการต้มใหม่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าการต้ม1ครั้งเนี่ยจะทำได้แค่1ตัวนะคะ สามารถทำได้หลายตัวเลยค่ะ ราคาเสื้อนะคะก็จะขึ้นอยู่กับไซส์แล้วก็รูปแบบนั่นเองค่ะ และจะมีเสื้อหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อคลุมหลังสำหรับใส่ไปทะเลสวยๆด้วยค่ะ วิธีการดูแลรักษานะคะ คือหลังจากที่เราต้มแล้วก็ล้างสไลด์ไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำไปแช่ในน้ำยาล้างจานค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะ หลังจากนั้นเนี่ยสีจะติดทนค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถซักแบบธรรมดาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปทำเสื้อมัดย้อมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เดินทางกันไปที่อำเภอศรีนครินทร์อีกที่หนึ่งค่ะ ก็คือเครื่องแกงเบอร์หนึ่งนั่นเองนะคะ ที่นั่นนะคะจะมีเครื่องแกงหลายรูปแบบแล้วก็หลายรสชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมี น้ำ เขาเรียกว่าเป็นกะทินะคะ ที่ผสมในเครื่องแกงค่ะ สามารถนำไปไมโครเวฟแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ แล้วก็ผักสามารถประกอบอาหารได้เลยค่ะ ไม่มีการยุ่งยากค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ยังมีผสมกับใบกัญชาด้วยค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ที่นั่นนะคะ ที่อำเภอศรีนครินทร์เนี่ยก็มีมะพร้าวขมิ้นตะไคร้ที่ชาวบ้านเนี่ยได้ปลูกกันเพื่อขายเป็นจำนวนมากค่ะ การที่เครื่องแกงเบอร์หนึ่งเนี่ยนะคะ นำ มะพร้าวเนี่ยไปทำกะทิแล้วก็มาใส่เครื่องแกงใช่ไหมคะถือว่าเป็นการอุดหนุนชาวบ้านอีกรูปแบบหนึ่งค่ะในชุมชนของตัวเองทำให้ชาวบ้านเนี่ย มี ค่าใช้จ่ายมีรายได้ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ยังเป็นสินค้าโอท็อปด้วยค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เครื่องแกงเบอร์หนึ่งเนี่ยสำหรับใครเนี่ยเป็นสายที่สำหรับทำอาหารเนี่ยต้องไม่พลาดเลยค่ะ หลังจากที่ได้ไปชิมเครื่องแกงกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เดินทางกลับค่ะ การสำรวจ การลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ เป็นโครงการของสำนักงานค่ะ ที่จะต้องการจะสำรวจในแต่ละอำเภอในจังหวัดพัทลุง ที่ดิฉันได้ไปลงพื้นที่นะคะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่าทริปในการลงพื้นที่ครั้งนี้มีทั้งหมด 5 วันเลยค่ะ จะเดินทางไปทั่ว 11 อำเภอของจังหวัดพัทลุงค่ะ ที่เป็นที่สำรวจกันครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการเตรียมในอนาคตข้างหน้าค่ะ เพราะว่าโควิดเนี่ยก็จะถึงจะอยู่กับเราตลอดเนี่ย ก็จะมีการลดลงเพิ่มขึ้นนะคะ การสำรวจพื้นที่และเส้นทางนี้นะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดพัทลุงเพื่อเดินทางท่องเที่ยว เป็นในเชิงอนุรักษ์ ในเชิงแบบธรรมชาตินะคะสำหรับคนที่ ชอบเกี่ยวกับของที่ท้องถิ่นของจังหวัดพัทลุงเนี่ยได้จัดทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังเป็นการบูรณาการแล้วก็ เป็นการนำ ธรรมชาติที่ใช้ได้เป็นประโยชน์มาสร้างรายได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าธุรกิจของคนในจังหวัดพัทลุงเนี่ยนะคะ สามารถส่งเสริมเป็นรายได้ท้องถิ่นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดิฉันได้มีโอกาสไปจัดบูธเทศกาลของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่ค่ะ ได้มีการนำสินค้าโอท็อปในจังหวัดพัทลุงเนี่ยมาขายเยอะแยะเลยค่ะ เช่น กล้วยลำสินค่ะ จะเป็นกล้วยฉาบนะคะ แล้วก็ยังจะมีกระเป๋าที่สานจากกระจูดค่ะ จากทะเลน้อยเลยนะคะ ส่งตรงจากทะเลน้อย แล้วก็นอกจากจะมีกระเป๋าแล้วยังมีคุ้มด้วยค่ะ ที่ทำมาจากกระจูดนั่นเองนะคะ จะทำมาจากคุ้มค่ะ ต่อไปนะคะจะมีการ ยังมีผ้ามัดย้อมคะนังจากเขาชัยสนค่ะ ชื่อแบรนด์นะคะ ชื่อว่าคะนังค่ะ มีผ้าหลายรูปแบบนะคะ ทั้งเป็นเสื้อยืด ผ้าคลุมไหล่หรืออาจจะเป็นหมวก หรือว่าเป็นผ้าพันคอค่ะ มีเยอะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังจะมีคลองเคลงหัวยางนะคะ ที่ชาวบ้านได้จัดทำขึ้นมาผลิตเพื่อหารายได้นะคะ ต่อไปนะคะ ดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสไปบูธที่งานวิ่งเทรลนะคะ ที่อำเภอกงหราค่ะ ครั้งนั้นนะคะ เป็นการวิ่ง ของคนหลายอายุหลายช่วงมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีรางวัลมากมายเลยล่ะค่ะ บูธที่ดิฉันได้ไปนะคะ เป็นบูธที่ นำโบรชัวร์โปสเตอร์นะคะ ไปแจกฟรีค่ะ ซึ่งในโปสเตอร์นั้นนะคะ ยังมี สถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องการจะแนะนำแล้วก็ความรู้มากมายเกี่ยวกับสำนักงานของเรานั่นเองค่ะ สำนักงานนี้นะคะ จะมีการประชุมอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะมีการให้นักศึกษาฝึกงานเนี่ยไปเป็นเจ้าหน้าที่ในการลงชื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่นั้นค่ะ ที่รีสอร์ทร้อยทองนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีการ แจกโบรชัวร์โปสเตอร์ที่แนะนำเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาและสำนักงานกีฬาจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ทัศนคติที่ดิฉันได้เรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานในระยะเวลา 4 เดือนในการฝึกวิชาชีพที่ผ่านมานะคะ ชีวิตจริงเนี่ยดิฉันได้พบคนหลายรูปแบบหลายนิสัยและก็หลากหลายมากเลยค่ะ ดิฉันพบว่า ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแก้ไขสำหรับการทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้อยู่กันแบบสงบไม่มีปัญหาเพื่อที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ค่ะ การทำงานมีหลายรูปแบบนะคะ ที่ดิฉันได้ไป เจอมาก็คือทำงานเป็นคู่ทำงานเป็นกลุ่มทำงานคนเดียว หรือเป็นหมู่คณะหลายๆคนรวมกันค่ะ มนุษยสัมพันธ์ในชีวิตจริงนะคะสำคัญมากค่ะ ดิฉันนะคะได้นำวิชา มนุษยสัมพันธ์ในการทำงานมาบูรณาการค่ะ เมื่อ เป็นวิชาที่ได้เรียนเมื่อตอนเทอมหนึ่งนั่นเองนะคะ มาใช้ในการทำงานจริงค่ะ เราเนี่ยเพราะเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีทัศนคติความคิดนิสัยใจคอเป็นยังไง เราจึงต้องมีพลังบวกกับตัวเองไว้เยอะๆค่ะ ทักทายยิ้มแย้ม พูดจาก่อนเริ่มการทำงาน จริงๆนะคะ หรืออาจจะเป็น ก่อนอื่นก็คือต้องสวัสดีก่อนเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยทำความรู้จักแนะนำตัวกับเพื่อนร่วมงาน พี่ร่วมงานหรืออาจจะเป็นหัวหน้าที่เราต้องเจอในการทำงานค่ะ พี่ๆที่สำนักงานนะคะ เป็นมิตรมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใจดีทุกคนเลย อยู่กันแบบครอบครัวค่ะ แล้วก็หากไม่อาจสงสัยเรื่องอะไรเนี่ย สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ พี่เขาก็สามารถ มีแบ่งเวลานะคะ มาให้คำตอบสำหรับสิ่งที่สงสัยนั่นเองค่ะ แล้วก็ การไปฝึกงานที่นั่นนะคะ ก็จะ มีการทำงานหลายรูปแบบหลายอย่างนะคะ อาจจะยากง่ายแตกต่างกันไปค่ะ แต่เมื่อสงสัยเรื่องใดเนี่ย ก็ถามพี่ๆเขาได้ตลอดเลยนะคะ บางครั้งอาจจะมีเรื่องอื่นที่สามารถปรึกษาได้ค่ะ พี่ๆเขาก็พร้อมให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็เป็นมิตรจะน่ารักใจดีมากๆเลยนะคะ สำนักงานที่ดิฉันได้ไปฝึกนะคะ ไม่มี เงินตอบแทนอะไรนะคะ แต่จะมีการเลี้ยงเป็นบางครั้งนะคะ พี่เขาเนี่ยใจดี บางครั้งอาจจะเลี้ยงขนม เลี้ยงน้ำ เลี้ยงข้าวตลอดเลยละค่ะ การทำงานร่วมกันนะคะ คือต้องทำความรู้จัก ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ศึกษางานมาก่อนที่เราจะทำจริงนะคะ หรืออาจแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ทำงานเนี่ยเราเนี่ยจะต้องทำงานเป็นทุกอย่างนะคะ อาจจะไม่ต้องทุกอย่างก็ได้แต่เราเนี่ยหากเราทำงานเป็นหลายๆด้าน เราก็สามารถไปช่วยคนอื่นได้ค่ะ คนคนเดียวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำงานได้แค่อย่างเดียวค่ะ เราต้องเรียนรู้ในการที่จะฝึกงานฝึกฝนอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยค่ะ แล้วก็มีหลายทักษะที่ต้อง เรียนรู้ค่ะ จะได้ทำงานอื่นๆได้หลายๆอย่าง แล้วก็ สำหรับเมื่อไม่เข้าใจเรื่องงานเนี่ยก็ปรึกษาหาข้อมูลได้อย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ทำงานที่นั่นนะคะ ก็มีครบค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ